เดี๋ยวครับทุกคนอยู่กับเลี้ยงเกลือ episode สองนะครับเกมครับครั้งที่แล้วผมถึงตรงไหนนะเพราะแล้วผมน่าจะถึงประมาณตรงแถวๆนี้มั้งครับในคลิปอะ episode หนึ่งน่าถึงประมาณนี้น่าถึงประมาณ Minefield แล้วก็ประมาณนี้แหละก็หลักๆเนี่ยไม่ได้มีอะไรเพิ่มมามากนะครับมีแค่อัปเกรด potion ตรงนี้ที่อัปเกรด potion ปกติ แล้วก็ไปที่ซื้อผลไม้โง่ๆไม่ต้องไปสนใจมันนะครับแล้วก็มีที่อัปเกรด enchant อันนี้เป็นที่อัปเกรด enchant นะครับแล้วก็มีอะไรอีกวะแล้วก็ไม่มีแล้วดังนั้นก็เป็น jungle obby นะครับ เหมือน episode หนึ่งผมไม่ได้โดดไม่ได้โดดให้ดูนะครับ แต่ว่าเฮ้ยก็ไม่โดดให้ดูเหมือนเดิมก็เป็น obby ปกตินะไม่มีอะไรยากกว่า แล้วก็นี้เป็นที่ที่ที่ enchant ฟรี แล้วนี้เป็น Atlantic คือที่ตกปลานะครับ สามารถมาตกปลาโอเคตรงนี้ได้ ชิวๆเลยตรงนี้ ตรงนี้ชิวจัด อ๋อไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ที่ตกปลา นี่เป็นที่ลอดห่วง ลอดห่วงสามสิบเอ็ดห่วงได้ของปะเดี๋ยวมาดูให้สามสิบเอ็ดปุ๊บ โอเค เราก็ได้เป็น Diamond Flag อันนี้น่าสุ่มปะสุ่ม drop ไม่ยุ่งเหมือนได้เป็นสมุดโง่ๆกับ Random Flag เนี่ยก็สุ่ม drop ตามนี้โอเคมานี้ตรงนี้ก็เป็นที่ rebirth นะครับจุติเป็นที่จุติที่แรกนะครับซึ่งน่าจะมีที่ที่สองไหมไม่รู้ว่ะแต่อันนี้คือที่จุติที่แรกนะครับก็มาจุติตรงนี้แล้วก็จุติดีกว่าแหละเพราะจุติมันจะมันจะได้แบบพวกเปอร์เซ็นต์อะไรทำให้ฟาร์มง่ายขึ้นเยอะใช่ปะมันจะทำให้ฟาร์มง่ายขึ้นเยอะก็มาจุติดีกว่าครับใครมาถึงจุติก็แนะนำว่าอย่าข้ามจุตินะครับก็จุติไปเลยก็ประมาณนี้ครับจาก episode แล้วส่วน episode นี้ผมบอกเลยว่าวันนี้เรามาถลุง Robux กันเรามาถลุงถลุง Robux กันบอกแค่นี้แหละจะถลุงแค่บางบางอย่างที่มันคุ้มๆกันเช่น วี ไอ พี อะไรพวกเนี้ยแล้วก็ Magic Egg อยากลองโดนเฉยๆก็ game pass แรกที่เราซื้อนะครับ เกมเป็น game pass แบบชิวๆก่อนก็คือ Super Starter Pack ผมว่าหลายคนเนี่ยอาจจะรู้ว่ามันจะคุ้มค่าขนาดไหน มันจะคุ้มค่าขนาดไหนครับกับ Super Starter Pack ผมจะซัดให้ดู ก็ขอให้ได้เป็น Exclusive Dragon นะครับ เป็นไข่ที่ราคา สี่ร้อย แต่ว่าเราสามารถซื้อได้ในราคา สองร้อยสี่สิบ บาท แล้วก็ Cat Hoverboard น่ารักมุงมิง ช่างแม่งอะไรก็ช่างนะครับ ซื้อแม่งเลย โอเค มาครับ ไข่ลูกแรกและลูกสุดท้ายในเกมนี้ที่ผมจะเปิดเพื่อเติมซื้อนะครับ ไข่ลูกแรกลูกสุดท้ายในเกมนี้มาดูกันนะครับว่าผมจะเฟี้ยวไหมอยู่ไหนวะ
ทำไมจบมาเร็ว
เฮ้ย ไข่อยู่ไหนอะอ๋อ ไข่อยู่นี่ โอเค โทษที มาครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขอแบบไม่หวังเยอะ ขอตัว สิบสามเปอร์เซ็นต์ กับ สามสิบห้า แล้วกัน ไม่เอาไอ้ตัว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน ขอตัวแบบไม่ สามสิบห้า ก็ สิบสาม แล้วกันนะนะโมตัสสะภะคะวะโต ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โอเคครับ ลุย เฮ้ย ตัวเท่าไหร่อ่ะไม่ไม่ได้ดูตัวเท่าไหร่แป๊บนึงเดี๋ยวอย่าเพิ่งดีใจมันตัวเท่าไหร่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไอ้เหี้ยก็ได้อยู่โอเคถือว่าไม่ได้ตัว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอเค
ๆ
โอเค
เท่าไหร่
ถือว่าได้อยู่ถือว่าได้อยู่ถือว่าได้อยู่โอเคว่าถือว่าได้อยู่ถือว่าเฟี้ยวถือว่าได้เฟี้ยวต่อไปเราจะมาที่เราจะเลื่อนมาที่เอ่อ วี ไอ พี ก่อนเอา V ก่อนแล้วกันเอา V ก่อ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 นเรื่องเพชรจะไม่ใช่ปัญหาหรอกไปถ้าเรามี V เฮ้ยหรอครับ วี ไอ พี ดีไหมอะคนนั้นอะไม่รู้แต่ผมไปก่อนละสี่ร้อย Robux นะครับแต่ว่ามีไอ้นั่นที่มันฟาร์มอยู่ข้างในอะดิไอเวนนั่นมันมายืน เอ เอฟ เค ฟาร์มเพชรอยู่ข้างในอะแล้วผมจะดูได้ไงว่าเพชรผมจะได้ดีเป้าวะแต่ไม่เป็นไรครับเพื่อสี่ร้อย Robux จัดไปแต่ไงผมเดินไปอยู่กับมันยังไงผมก็น่าได้อยู่แล้วถือว่ามีมันแบบคอยช่วยฟาร์มเพชรให้โอเคปะจัดไปครับอีกสี่ร้อย Robux นะครับกับ วี ไอ พี ลุย เจ็บ อย่าเจ็บ เจ็บจี๊ดโอ้ยลืมลืมรีวิวไอ้นี่เลยค่อยว่ากัน ดูหน่อยสิว่าได้เท่าไหร่อะไรยังไงสี่ห้าสิบยี่สิบยี่สิบสี่เจ็ดสิบหกเอ้ยได้เยอะอยู่นะ ถ้าถ้าไปนานๆนี่ก็มีเป็นหมื่นอยู่นะเอ้ยทำไมเล่นไปได้เยอะนะครับ นี่ผมมาแบบแป๊บเดียวก็ได้มาเป็นร้อยแล้วหมายความว่าถ้าแบบชั่วโมงนึงก็น่าได้เป็นหมื่นอยู่นะมันเล่นไปได้เยอะนะครับได้เยอะ วี ไอ พี ก็ถือว่าโอเคนะไม่แย่นะไม่ทุเรศนะ โอ้แล้วก็มี หนึ่งจุดห้า ด้วยแล้วก็ gift bag โอ้โหหกชั่วโมงเฮ้ยคุ้มนะอันนี้คุ้มนะบอกก่อน หก ชั่วโมง gift bag แป๊บนึงขอดู gift bag อันนี้ได้มา สี่ อัน gift bag เนี่ยได้ของดีอยู่ไม่แย่นะครับมัน drop ของเยอะอยู่นะครับมัน drop แบบพวก potion อะไรซึ่งสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับไปใช้ประโยชน์ได้ไม่มีปัญหา วี ไอ พี นะ วี ไอ พี ถือว่าไม่แย่นะครับเนี่ยพวกนี้ไม่ใช้ประโยชน์ได้ครับเนี่ยเรียกอุกกาบาตแล้วเนี่ยถือว่าดีพวก gift พวกนี้ถือว่าดีเป็นของแบบเขาเรียกแบบของซื้อช่วยเล็กๆน้อยๆที่มีประโยชน์แล้วกันประมาณนี้นี่ เกถือว่า วี ไอ พี ผมผมให้ว่าน่าจะคุ้มนะน่าจะคุ้มน่าจะคุ้มต่อไปครับยังไม่หมดครับผมบอกก่อนยังไม่หมดครับตอนนี้เราเหลือเราจะซื้อของที่เป็นไฮไลท์ที่สุดในในเกมนี้ครับนั่นก็คือ Magic Egg ครับผมเขาบอกว่าจะมีโบนัส chance hatching ก็คือจะแบบจะเพิ่มโอกาสในการที่เราจะได้ golden แล้วก็ rainbow pet นะครับคือเวลาเราสุ่มเนี่ยมันจะมีโอกาสได้แบบ rainbow pet แล้วก็ golden มากขึ้นนะครับคือต้องบอกก่อนว่าเวลาเราพวกเราสุ่มของเนี่ยมันจะมีโอกาสเปอร์เซ็นต์ใช่ปะจะมีเปอร์เซ็นต์ถูกปะมันจะมีเปอร์เซ็นต์แบบพวกกระต่ายโง่ไก่โง่แล้วก็ตัวสีชมพูเนี่ยมันไอพวกเนี้ยมันจะมีขั้นพิเศษก็คือขั้น gold แล้วก็ขั้นที่เป็น rainbow นะครับซึ่งพวกขั้น rainbow ขั้น gold เนี่ยจะสุ่มได้ค่อนข้างยากนะครับแต่ถ้าเราซื้ออันเนี้ยนะครับมันก็มันก็จะมีโอกาสสุ่มง่ายขึ้นนะครับซึ่งผมเนี่ยวิจัยมาแล้ว Ultra Lucky เนี่ยผมว่าไม่คุ้มมันจะมันจะแตกต่าง Ultra Lucky ตรง Ultra Lucky เนี่ยมันจะมีโอกาสทำให้สุ่มพวกนี้ ศูนย์จุดสองสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเรียกว่าดีขึ้นนะครับแต่ว่ายังไงสมมติถ้าเราสุ่มได้ rainbow กับ gold มันก็มันก็คุ้มกว่าถูกปะฉะนั้นผมเลยคิดว่า หนึ่งพันสองร้อย egg หนึ่งพันสองร้อย Robux ไม่ใช่ปัญหา ถ้าท่านผู้ชมอยากรู้นะครับว่ามันจะเพิ่มโอกาสสุ่มเยอะไหมดูกูเป็นตัวอย่างและถ้ามันไม่คุ้มก็ไม่ต้องซื้อแค่นั้นไปละสัตว์ มันมาแล้ว มันมาแล้ว Egg have a chance to have the golden event rainbow pet มันมาแล้วโอเคครับต่อไปเราต้องหาหนูทดลองก่อนก็คือก็คือไอ้กระบองเพชรโง่ๆนี่ที่ราคา สามแสนนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะเอากระบองเพชรโง่นี่ผมว่าไปนู่นกันเลยเราไปที่ Egg Machine ก่อนเราไปเพิ่มโอกาสเขาเรียกเพิ่มเขาเรียกเพิ่มเพิ่มไอ้นี่ก่อนไปเพิ่มแบบให้มาสุ่มไข่เยอะๆครับนี่เราซื้อนี่ก่อนซื้อนี่ก่อนเพื่อแบบไว้แบบไว้ทำให้เราแบบเกลือได้รวดเร็วขึ้น แล้วมาดูกันนะครับว่า game pass ที่ผมซื้อไปราคา หนึ่งพันสองร้อย เนี่ยมันจะช่วยผมได้มากน้อยขนาดไหนด้วยกระบองเพชรอันนี้นะครับคือถ้าผมสุ่มไปเนี่ยถ้า game pass มันช่วยเนี่ย golden กับ rainbow ต้องออกนะครับถ้า golden กับ rainbow ไม่ออกเนี่ยกูบอกเลยกูเลิกเล่นแค่นั้นแหละไปลุย ยังอาจจะยังไม่มามันมันเพิ่มโอกาสแต่ไม่ได้เพิ่มอาจจะไม่ได้เพิ่มง่ายขนาดนั้น เฮ้ย เฮ้ยเอาว่ะเฮ้ยมานะเฮ้ยมาว่ะเฮ้ยทำเป็นเล่นอาจจะไม่ได้ดีมากแต่ก็ยังไงตัวที่พี่ยูริให้มามันดีกว่าอยู่แล้วเพราะตัวพี่ยูริเนี่ยมัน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 ถัดไปหลายด่านนะครับแต่ว่าอันนี้ผมแค่ลองดูเฉยว่าโอกาสมันออกไหมเฮ้ยออกนะทำเป็นเล่นไปถ้าเป็นตัวธรรมดาเนี่ย สองจุดสามสี่ ตี สองพัน นะครับแต่ถ้าเป็น rainbow เพิ่มมา สามจุดเจ็ด เอ้ยทำเป็นเล่นไปเพิ่มมาเยอะอ่ะเอ้ยเอ้ยขออีกทีถ้ามันออกสองรอบเนี่ยแปลว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย rainbow สองกับโกหนึ่งเฮ้ยเฮีย game pass ดี game pass ไปหลอกแดกผมได้กอริลล่าตัวธรรมดาแล้วก็กอริลล่าโกที่เพิ่มมาประมาณ เจ็ดแปดร้อย เป็น สองจุดเก้า กับกอริลล่า rainbow ที่ สามจุดเจ็ด เฮ้ยทำไปเล่นไป game pass ไม่หลอกแดกนะครับ game pass นี่ตรงปก ขออีกทีเพื่อความสบายใจโอเคไม่ไม่ออกเลยสามทีออกแล้วสามทีออกเฉลี่ยคือ สี่ห้า ทีมี rainbow ออกแน่โอเคผมเฉลี่ยให้ฟังก็คือประมาณ สี่ถึงห้า ทีเนี่ย rainbow มาแน่ตัวหนึ่ง อันนี้สองทีละสองทีไม่ออกเนี่ยโกมาแล้วโกมาโกมาสองทีโกมาสามทีทีที่สี่ทีที่สี่เนี่ยต้องออกแล้ว rainbow นี่ไงเฮ้ยสามสี่ที rainbow ออกแน่นอนเอ้ยทำเป็นเล่นง่ายขึ้นนะครับทำให้มันถือว่า game pass หนึ่งพันสองร้อย Robux นี่ถ้าเราเล่นยาวๆถือว่ามีโอกาสที่มันจะทำให้คุ้มได้นะครับถือว่าดีถือว่าดีครับถือว่าดีส่วน วี ไอ พี มันจะมี วี ไอ พี booth ด้วยซึ่งผมไม่แน่ใจว่า วี ไอ พี booth อยู่ไหนนะโอเคแต่ว่าเรามาสุ่ม spin ฟรีก่อนตรงนี้เป็น castle นะครับซึ่งเราสามารถมาสุ่ม spin ฟรีกับอะไรตรงนี้ได้นะครับเราสามารถมาสุ่ม spin ฟรีแล้วก็แล้วก็ของฟรีได้วันอะไรครับเนี่ยแต่ไม่ค่อยดีว่ะ speed wall ไม่ค่อยอยากได้อะไรโอเค แต่ถือว่าก็ยังดีครับโอเคประมาณนี้คร่าวๆสำหรับ หนึ่งพันสองร้อย Magic หนึ่งพันสองร้อย Robux กับ Magic Egg กับ วี ไอ พี วี ไอ พี อ่ะถ้าใครอยากได้เพชรผมแนะนำเลยไม่ต้องไปซื้อเพชรมึงซื้อ วี ไอ พี แล้วเสียเวลาฟาร์มนิดหน่อยผมว่าคุ้มกว่าใครอยากได้ Magic Egg ก็ถ้ามีตังก็ได้แต่ถ้าไม่มีตังก็ไม่เป็นไรแค่นั้นแต่ว่าผมได้ของฟรีละมานี้ครับสำหรับสำหรับการทะลุย Robux นะครับซึ่งก็อาจจะไม่ได้เสียตังค์เพิ่มแล้วเพราะว่าอันนี้คืออันนี้คือของเดือนนี้ครับสมมติถ้าผมเติมอีกนะไม่มีแดกแล้วอันนี้คือเฉลี่ยมาแล้วว่าเดือนนี้กูอยู่รอดแน่ถ้ากูเติมไปถ้าใครอยากให้ผมเติมนะครับอย่าลืมนะครับกด subscribe นะครับ แล้วถ้าวันหนึ่งผมถึงห้าร้อย sub นะผมจะเปิดรายได้ได้แล้วผมเปิดรายได้ได้แล้วผมจะไปบริจาคนะให้ Roblox นะเพื่อกลายเป็น Robux ครับผม
อืม ไป Roblox ไป
อืม
Robux
ใช่